เอานอนจังแท้
นอนหลับแล้ว
เอ้ย สบายใจจังเนาะ
นอนหลับสบายไม่ทำอะไร
อืม อันนี้ขนมอะไรยายเขาเรียกขนมอะไร
เวลานกก็นก
ขนมอย่างก็
ขนมไข่หงส์
ไข่หงส์อันนี้เด็ก
อันนี้ขนมงา
ฮะ
นี่ไข่นกนกกระทาไข่นกกระทา
อืม
แป้งยังไง เอายังที่ได้
ดอกบัวสิ
ยังมัน มัน
มันแก้วนะมันแก้วนะ
มันแก้วโอ้อันเนี้ย
ทำทำไมครับเขาใช้แป้งอะไรแป้งน่ารักเหรอ
จ้ะ
รวมได้
ได้ไข่นกกระทากับขนมงา
ร้านขนมทอดนะครับขนมทอดมันปะใช่ไหมพิมพ์
ขนมโค
เขาเรียกงั้นหรือ
มันมีไล่ซื้อไล่อัน
อันนี้ก็จะมีอันนี้เขาเรียกขนมขนมอะไรนะไข่หงส์นะครับ
ขนมไข่หงส์
อันนี้ก็ อันนี้อะไรขนมไข่
งาคนไทยนี่
งา
ก็เอิญขนมอีหลุย
ขนมไข่เป็ด <laughs> หนูไม่รู้
เออ
เออมันก็มีชื่อของมันเนาะอันนี้ไข่นกกระทาอันนี้ดอกบัวนะครับ
แต่ขนมงาขนมงา จ้า
ก็มาใช้บริการได้นะครับอันนี้รุ่นเก่าเก่ากึก อยู่มานาน ขายทุกวัน
ซื้อท้องตลาดนะ
เท่ากับตลาด